สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชม บอนสีเนาะจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะคะ ที่เราได้มาใหม่เนาะและตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักชื่อน้องเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ฟอร์มสวยมากเลยค่ะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ มี มีแต่คนจองหน่ออะแต่เราไม่รู้จักชื่ออะถ้าใครรู้จักชื่อก็ รบกวนคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆ เนาะ สวยมากเลยเห็นไหม เขาจะมี อ่าสีเขียวตรงนี้แล้วก็ กระดูกเขาจะออกขาวๆนะคะเพื่อนๆ ใบนี้ก็จะออกสีขาวๆ ตัวนี้น่าจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาปูนแดงมาป้ายเดี๋ยวมันจะ ติด เนี่ยเนี้ยอืม ต้องปูนแดงมาป้าย แต่มาให้ชมความสวยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ดูสิ น่าจะช้ำน้ำนะตรงนี้ แต่ตอนนี้คือสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกอะค่ะเพื่อนๆมีคุณป้าท่านหนึ่งเขาได้มาเนาะแล้วเขาแบ่งมาให้นะคะนี่ ตอนนี้ก็ผ่านมาสองเดือนแล้วสองสี่หก มีหกใบแล้วค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งหลอดกำลังจะแทงมานะคะ สวยๆมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดู มายังไงก็อยู่อย่างนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนดินให้เลยค่ะ เขากำลังงามเนาะเราก็เลยแบบไม่ได้ เปลี่ยนดินให้เขาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อน เห็นไหม สวยมากเลย โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาอัปเดตให้ดูเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใด รู้จักชื่อนะคะรบกวนคอมเมนต์ด้วยค่ะเดี๋ยวจะเขียนป้ายแปะ เนาะเพราะว่าตั้งแต่ได้มาสองเดือนแล้วถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จักชื่อเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็บอกว่าสวยสวยๆแต่ยังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ